สวัสดีค่ะ ช่องครูแอนชาแนลนะคะ วันนี้เป็นแลบของป สอง นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับดินนะคะ ดินในท้องถิ่นของเราเนี่ย คุณครูให้นักเรียนเนี่ยไปหามานะคะ อย่างหลากหลายเลยนะคะ วันนี้นักเรียนก็ได้มาสามชนิดนะคะ ที่ให้เขาไปหามา ชนิดแรกก็คือดินทราย ดินร่วน แล้วก็ดินเหนียวนะคะ โดยคุณครูจะมีอุปกรณ์ให้ก็คือนี่ค่ะ แว่นขยายของเรานะคะแจกให้นักเรียนนะคะ สำรวจว่าในดินเนี่ยมีอะไรอยู่ในดินบ้างนะคะ โดยน้องๆป สอง เนี่ยจะช่วยกันสำรวจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะว่าเด็กๆจะสำรวจดินแล้วสนุกสนานแค่ไหนนะคะ เชิญค่ะ กลุ่มแรกนะคะ ก็คือกลุ่มวันจันทร์นั่นเองนะคะ เราแบ่งตามเวรเนาะ ตอนนี้เด็กๆกำลังสำรวจดินอยู่นะคะ อ้าว อันแรกเป็นนักเรียนกำลังสำรวจดินอะไรอยู่คะ ดินทราย ดินทรายพบได้ที่ไหนคะลูก นักเรียนเขียนไปแล้วเนี่ย พบได้ที่ไหนเอ่ยดินทราย สนามเด็กเล่นค่ะ แล้วทีนี้ในดินทราย สิ่งที่พบในดินทรายเมื่อส่องดูใต้แว่นขยายพบอะไรบ้างเอ่ย ในดินทราย มีอะไรคะ หิน อ้าว นักเรียนก็บันทึกลงไปเลย มีหิน มีอะไรอีก มีเม็ดหินใช่ไหม อ่า โอเค อ้าว ดินชนิดที่สอง เอาลองส่องดูสิ ดินอะไรเนี่ย ดินร่วนนี่จะพบที่ไหนคะ ส่วนใหญ่ พบที่ไหนเอ่ย ดินร่วน อ่า ลองช่วยกันคิดสิ ดินร่วน พบที่ไหน ตรงไหนเอ่ย ดินร่วนเป็นดินที่เขาใช้ปลูกพืช ปลูกพืชเยอะๆเลย มันควรจะอยู่ตรงไหนอะ ถ้าเราใช้ปลูกพืชปลูกต้นไม้ มันต้องอยู่บริเวณไหนคะ สวน อ้าว เขียนลงไป นี่ค่ะ หมายเลขสองอยู่ข้างล่างลูก อ้าว ดินหมายเลขสอง หมายเลขสองก็คืออยู่สวนใช่ไหม อ้าว ส่องดูซิในดินร่วนมีอะไรบ้าง
ไม่จำตอน
อ่า
นี่นี่ได้ครับ
ทุกครั้งนะคะ คุณครูจะให้เขาล้างมือด้วยสบู่ตลอดนะคะ อ้าวเพื่อนบอกว่าอยู่รากต้นไม้นี่เขียนตรงนี้ได้อีกใกล้ๆสวนเนี่ยค่ะ เขียนเพิ่มเติมว่าบริเวณรากต้นไม้ เพื่อนบอกว่าอยู่รากต้นไม้ก็มีดินแบบนี้ถูกต้อง เออแล้วทีนี้ในดินร่วนมีอะไรหนูบอกเพื่อนก่อนว่าดินร่วนมีอะไร ประกอบด้วยอะไรบ้างนั่นมีอะไรเขียนลงไปให้หมดเลย มีรากต้นไม้อ้าวเขียนรากต้นไม้ลงไป เพื่อนบอกเมื่อกี้ ในดินร่วนมีรากต้นไม้ มีอะไรอีกคะ หืม มีหินไหม อ้าวมันเป็นเม็ดยังไงอ่ะนั่นเห็นไหม หิน อ้าวนักเรียนใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ เราจะมีคนหนึ่งเป็นคนบันทึกนะคะ นี่ปสองนะคะ อ่าต่อไปดินชนิดที่สามดินอะไรเอ่ย
ดินเหนียว
ดินเหนียวนะคะ อ้าวหมายเลขสามดินเหนียวนี่เราจะพบบริเวณไหนมากที่สุดลูก บริเวณไหนคะ ทุ่งนาอ้าวเพื่อนบอกว่าดินเหนียวอยู่ทุ่งนา อ้าวหมายเลขสามก็ต้องเขียนว่าทุ่งนา ส่วนประกอบของดินเหนียวมีอะไรบ้างลูกหนูลองช่วยกันสำรวจดูซิคุณครูว่าน่าจะมีเยอะอยู่นะ หิน ใช่ไหมอ่าสำรวจต่อไปนะคะเดี๋ยวครูไปดูกลุ่มวันอังคารก่อนสองเป็นยังไงเอ่ย หืม เจออะไรบ้างอ้าวดินชนิดที่หนึ่งหนูสำรวจอะไร หนูจดใส่หรือยัง ยังเลยยังไม่จดเลยลูกอ้าวดินทรายค่ะสำรวจดินทรายกันก่อนเร็ว ชนิดที่หนึ่งคือดินทรายเราจะจดลงไปด้วยในรายงานนะคะ
สอเสือ
<laughs>
นี่บนนู่นน่ะ
ยังเขียนไม่คล่องเท่าไหร่นะคะก็ต้องช่วยช่วยกันสะกดเนาะอ้าวส่วนที่นักเรียนเห็นอะไรในดินทรายอ่ะ มีอะไรนะ หิน พอแล้วลูก อ่ามีหินอยู่ในดินทรายเขียนหินลงไปมีอะไรอีกคะ
เศษแก้วครับ
มีเศษแก้วด้วยเหรออุ้ยอ้าวเขียนเศษแก้วลงไปด้วยเขียนทุกอย่างเลย หินเศษแก้ว โอ้ยใครเป็นคนไปเก็บมานะเนี่ยมีเศษแก้วด้วยอันตรายนะคะ แต่ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของคุณครูนะคะปลอดภัย อ้าวดินชนิดที่สองดินอะไรเอ่ยส่องดูหรือยังอ่ะส่องดูให้ดูหน่อย อ้าวเธอจะใช้ตาดูเฉยๆไม่ได้นะลูกครูให้แว่นขยายมาส่องแล้วนะคะ หนูต้องใช้ประโยชน์จากแว่นขยายด้วยนะคะ แว่นขยายมีหน้าที่ทำอะไรอ่ะ
ส่องขยาย
ส่องขยายวัตถุขนาดเล็กให้กลายเป็น
ใหญ่
ใหญ่โอเค อ้าวดูซิดินร่วนเราจะเจอที่บริเวณไหน เจอที่บริเวณไหนส่วนใหญ่ดินร่วน ดินร่วนเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรคะ
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้เก่งมากปลูกต้นไม้แล้วมันต้องอยู่บริเวณไหนล่ะลูก
ดิน
ใช่อยู่ดินแต่ว่ามันอยู่บริเวณไหนล่ะ ถ้าเขาใช้ปลูกต้นไม้อะ ใต้ดินใช่อยู่บริเวณก็คือรอบตัวเรา อย่างในโรงเรียนเงี้ยบริเวณไหนที่ควรจะมีดินร่วน ไอ้ดินลักษณะเนี้ยมันน่าจะอยู่บริเวณไหนคะ เนี่ยเหมือนดินทรายนักเรียนเจอที่สนามเด็กเล่นเยอะใช่ไหมแต่พอดินร่วนเนี่ยเขาใช้ปลูกพืช เราจะเจอที่ไหนเยอะ หืมที่ไหนล่ะปลูกพืชเยอะๆอ่ะตรงไหน ฮะ
สวนต้นไม้
สวนต้นไม้ได้สวนต้นไม้อ่ะเขียนหมายเลขสองช่องที่แรกช่องที่หนึ่งใช่ สวนต้นไม้ ทีนี้ส่องดูดินร่วนแล้วดินร่วนนี่มีอะไรบ้างอยู่ในดินร่วนลองเขี่ยๆดูสิ ในดินร่วนมีอะไร
รากครับ
รากต้นไม้ใช่ไหมคะ อ้าวเขียนลงไปรากต้นไม้มีอะไรอีกเอ่ยมีหินไหม
หิน
อ้าวมี
รากต้นไม้ครับ
อ่า
รากต้นไม้
อ่า <laughs> เขียนไม่ค่อยคล่อง
รากรากรากเดิน
รากก็รอเรือสระอากอไก่ค่ะลูก
รากเร็วเขียนเร็วเขียน
อ่า โอเคอ่าทีนี้ดินชนิดที่สามดินเหนียวดินเหนียวเราพบที่ไหนคะลูกหมายเลขสาม
ทุ่งนา
ทุ่งนาเอาเขียนคำว่าทุ่งนาลงไป
เฮ้ยทุ่งจริงวะ พอ
<laughs>
พอทุง พอทุงเรือทหารพอทหาร นอนา
อ่าช่วยร่วมด้วยช่วยกันอ้าวในดินเหนียวอ่ะมีอะไรบ้างอ้าวช่วยกันเขี่ยดูซิ มีอะไรบ้างนะหินอ้าวเขียนลงไป มีอย่างอื่นไหม ช่วยกันใหญ่เลยนะคะ คุณครูก็จะให้สำรวจสามชนิดนะคะเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มที่สามกันเลยค่ะ อ้าวเรามาถึงกลุ่มที่สามนะคะมาเรามาสำรวจดินกันดีกว่าดินชนิดที่หนึ่งหนูสำรวจดินอันไหนก่อน สำรวจดินไหนก่อนลูกดินชนิดที่หนึ่งหนูจะสำรวจอันไหนก่อน ดินเหนียวอ้าวดินเหนียวเขียนค่ะ หมายเลขหนึ่งดินเหนียวพบที่ไหนคะ พบได้ที่ไหนดินเหนียว บริเวณไหนเราจะพบดินเหนียว เธอไปเอามาจากไหนอะ
กองดินครับ
กองดินไหน
ใต้ดินใต้ดิน
ใต้ดิน ไม่ที่ที่หนูไปเอามา หนูไปเอาดินเหนียวมาจากไหน ไปขุดมาจากไหนล่ะ
ที่นาครับ
ทุ่งนา เอาเขียนลงไปที่นา นี่นี่เขียนในนี้ครับ บริเวณที่พบครับ ทุ่งนา หรือที่นาก็ได้ อ่าเขียนลงไป ทีนี้ทีมงานที่เหลือ สำรวจค่ะ ในดินมีอะไรบ้าง ในดินประกอบด้วยอะไรบ้าง เอาช่วยกันเขี่ยดูสิ ส่องแล้วก็ช่วยกันเขี่ยดูสิ ในดินเหนียวมีอะไรบ้าง มีอะไรบอกเพื่อนเลยค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย
หิน
อ่ะ เขียน เขียน เขียนลงไป เขียนลงไปเลย หิน มีหิน มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีกไหม หาดูดีๆ มีเศษรากไม้ มีอะไรอีกไหม อ่า หมดแล้วเนาะ ทีนี้ดินชนิดที่สอง หนูจะสำรวจดินชนิดไหนคะ ชนิดที่สองจะดูอันไหน เอาเลือกมา เลือกมา เอาไหน อ้าว ดินทราย ดินทรายส่วนใหญ่อยู่ที่ไหนคะ ทะเล อ้าว เขียน เขียนเลยหมายเลขสอง ทะเลเหรอ หนูไปเอามาจากไหนล่ะดินทราย อ่า ทะเลก็ได้แล้วแต่ นู่นนู่นหมายเลขสองข้างล่างครับ ไม่ครับ ช่องแรกครับลูก อ่า ช่องแรก ไม่ใช่ครับ ตรงนี้ครับ เออ บอกกันลูก เด็กๆก็ยังไม่คล่องนะคะ เรื่องการเขียนหนังสือเนาะ อ้าว มาจากทะเล อ้าว ดูซิในดินทรายมีอะไรอยู่บ้างในดินทราย ช่วยกันส่องดูซิ ถ้าว่าอยู่ทะเลมีหอยไหม <laughs> ไหน
บ่มีบ่มี
<laughs> มีไหมเนี่ย มีอะไรเอ่ยที่ที่เราสำรวจเนี่ย มีไหม มีก้อนหิน อ้าว เขียนลงไปว่าก้อนหิน <laughs> มีหอย <laughs> โอ้โห ทรายกลุ่มนี้ไปเอามาจากทะเลนะคะ
เอามาจาก
ก้อนหิน
เออของใช้อะไร พอไปสามวัน
เออ ได้ ค่อยไปเขียนใหม่นะ อ้าว ชนิดที่สามคือดินร่วน ดินร่วนเราเอามาจากไหนเนี่ย ขุดมาจากไหนกัน ฮะ
กองดิน
กองดิน อ้าว เขียนลงไปเลยว่ามาจากกองดิน กองดิน แล้วดูซิในดินร่วนมีอะไรบ้าง สำรวจดู กลุ่มนี้ก็สำรวจรอ แล้วก็บอกให้เพื่อนเขียนนะ มีอะไรบ้าง เจอรากไม้ไหมกลุ่มอื่นเห็นเขาบอกว่าเขาเจอรากไม้เต็มเลย มีไหมคะอ้าวรากไม้เขียนรากไม้ลงไป นะ อ้าวโอเคเดี๋ยวครูจะไปกลุ่มที่สี่แล้วนะคะ อ้าวใส่แมสเรียบร้อยต่อไปกลุ่มที่สี่นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเอาจานมาใส่อย่างดี เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากลุ่มนี้เขาสำรวจกันยังไงนะคะ อ้าวดินชนิดแรก พาเพื่อนสำรวจอะไรคะ ดินชนิดแรกหนูจะสำรวจดินอันไหนก่อน อ่าดินทรายในดินทรายนี่อยู่บริเวณไหนเอ่ยที่พบ ที่เอามาเอามาจากไหน ส่วนใหญ่เจอที่ไหนอ่าดินทรายส่วนใหญ่เจอที่ไหน
ทะเลทราย
ทะเลทรายโอ้ทะเลทรายไกลไป บริเวณที่พบที่เราไปเอามาเราเอามาจากไหนล่ะ เอาในโรงเรียนถ้าเกิดว่าเราจะเอาดินทรายเราไปเอาที่ไหนคะ ในโรงเรียน
อะไรวะที่
<laughs> กลุ่มนี้นี่กลุ่มนี้คิดเยอะนิดนึง
ที่อยู่บนกระดาน ไอ้คุณนั่นเด้ ชื่อนี่ชื่อชื่อเขาที่เขาอยู่อ่ะที่เขาเรียนอ่ะ นั่นที่เอ็งเรียนตอนเรียน
อะไรที่ไหน
สนามเด็กเล่นครับ
สนามเด็กเล่นอ้าวสำรวจซิในดินน่ะมีอะไรบ้าง
แตะมือหน่อย นี่ก้อนหินครับ
ก้อนหินอ้าวเขียนลงไปหมายเลขหนึ่งบริเวณที่พบสนามเด็กเล่นแล้วก็สิ่งที่พบคือก้อนหินนะอ้าวดินหมายเลขสองสำรวจดินอะไรคะ อันนี้ดินร่วนดินร่วนนี่เจอที่ไหน
ครู เจอที่ไหน กองดินครับ
กองดินอ้าวเขียนกองดินลงไปตรงนี้กองดินลงหมายเลขสอง อ้าวดูสิคะสำรวจซิในดินมีอะไรบ้าง อย่าเพิ่งค่ะดูก่อนว่าในดินร่วนมีอะไรบ้างอ้าวเขี่ยเขี่ยดูช่วยกันมีอะไรบ้างนะ อะไรลูกเม็ดสีดำๆ ใช่แมลงตายไหม <laughs> ลองหยิบมาดูซิมันเป็นก้อนหินหรือเป็นเศษไม้หรือเป็นอะไร รากหรือเปล่ารากต้นไม้หรือเปล่า เอามาดูซิเอามาให้ครูส่องดูใกล้ๆซิ ถ้านักเรียนมองไม่เห็นนักเรียนมีแว่นขยายนะคะ จะได้ดูว่ามันคือตัวอะไรนะ มีอะไรบ้าง ในดิน
ลากนี่ลาก
อ้าวรากไม้รากต้นไม้อ้าวเขียนตรงนี้รากต้นไม้ รากต้นไม้อ่า แค่นี้เนาะอ้าวดินชนิดที่สามดินเหนียวได้มาจากไหนคะลูก ส่วนใหญ่ดินเหนียวเราจะไปเอามาจากไหน
ก็บริเวณน้ำครับ
บริเวณน้ำใช่ไหม
ครับ
เอ่อบ่อน้ำก็ได้เนาะ เออแหล่งน้ำบริเวณแหล่งน้ำจะมีดินเหนียวอยู่เนาะเอาดูซิส่องดูซิในดินเหนียวมีอะไรบ้าง
น้ำครับ
มีน้ำอยู่ในนั้นอ้าวเขียนน้ำแล้วมีอะไรอีก เศษที่อยู่ในก้อนดินน่ะมันมีอะไรบ้างลองเขี่ยๆดูซิไม่ต้องกลัวเปื้อน เนียนไหมหรือว่ามีอะไรแข็งๆไหม
แข็งแข็งนี่เดือดแข็งแข็ง
เอ่อก้อนหินดินเหนียวมีก้อนหินนะคะ มีมีท่อนไม้มีอะไรไหม อ้าวเดี๋ยวครูจะปล่อยให้สำรวจนะเดี๋ยวครูจะไปดูกลุ่มที่ห้าแล้วนะคะ อ้าวกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ห้านะคะเดี๋ยวคุณครูจะพากลุ่มที่ห้าหรือกลุ่มวันศุกร์นี้สำรวจดินอ้าวแว่นขยายอยู่ไหนเอ่ยใครเป็นคนสำรวจ อ่ะอันนั้นพอไหมอุ้ยกลุ่มนี้ได้ดินครบเลยใช่ไหม อันนี้ดินทรายเหมือนกันนี่ใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวเราสำรวจในจานนี้ก็ได้เนาะอ้าวดูด้วยกันดินชนิดแรกหนูจะสำรวจอันไหน ดินทรายใช่ไหมคะอ้าวใส่แมสให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะรวมพลังกัน นะอ้าวดูดินทรายค่ะดินทรายอ่าหนูเป็นคนบันทึก ดินทรายอยู่บริเวณไหนคะ เนี่ยอันนี้ต้องเขียนที่ที่ดินทรายอยู่ ดินทรายอยู่ไหนลูก
ทะเลครับ
ทะเลอ่าเพื่อนบอกทะเลอ่าเขียนทะเลลงไปเลย แล้วนักเรียนส่องดูในดินทรายมีอะไรคะเนี่ยมีอะไรบ้าง ก้อนหินอ้าวเขียนด้วยว่า สิ่งที่อยู่ข้างในคือก้อนหิน มีแต่ก้อนหินเนาะมีเศษไม้เศษอะไรไหมดูดีๆมีเศษไม้ไหมคะ อ้าวมีเศษไม้ด้วยเขียนไม้ด้วยนะลูก อ่าทีนี้ ดินร่วนค่ะ ดินชนิดที่สองดินร่วนดินนี้นี่อยู่ที่ไหนคะลูกส่วนใหญ่ อยู่ไหนเอ่ยดินร่วนที่ใช้ปลูกต้นไม้อ่ะมันชอบอยู่บริเวณไหน ฮะ หืม พื้น ไม่บริเวณไหน เราใช้ดินชนิดนี้ปลูกต้นไม้เยอะๆอ่ะมันต้องเป็นยังไงคะ หญ้าเออบริเวณสนามหญ้า ตรงนี้ต้องเขียนสนามหญ้านะคะอ้าวลองดูซิในดินร่วนมีอะไร ดินร่วนมีอะไร มีอะไรอยู่ในดินร่วนเอาช่วยกันเขี่ยดูซิ มีเศษไม้มีก้อนหินไหมแล้วก็บอกเพื่อน อ่ามีหินมีอะไรอีกลองเขี่ยดูดีๆ มีไม้ด้วยใช่ไหมคะ มีไม้กับก้อนหินเนาะ อ้าว ทีนี้ดินชนิดที่สามดินเหนียว อ้าว ดินเหนียวนี่เราเจอที่ไหนลูก เจอที่ไหนคะดินเหนียว ในดินแหละที่ไหนบริเวณไหนเราไปขุดมาจากไหนดินเหนียวอะ่ะ หืม เราไปขุดมาจากไหนคะ เราไปขุดมาจากไหนคะ หืม ครูไม่ได้ยินเลยที่ไหน บ่อใช่ไหมอ่าบ่อน้ำนะคะ ในดินเหนียวมีอะไรบ้างเอาลองส่องดูซิ ลองเขี่ยดูซิในดินเหนียวมีอะไรบ้าง มันปั้นเป็นก้อนได้ใช่ไหมลองจับดูว่ามันมีอะไรอยู่ในดินเหนียว ก้อนหินอ้าวเขียนลงไปนะคะโอเคสำหรับแลบนี้นะคะก็สรุปได้ว่าดินนะคะมีอยู่สามชนิดนะคะก็คือ ดินร่วนดินทรายแล้วก็ดินเหนียวนะคะ โดยนะคะนักเรียนได้ทำการสำรวจก็จะมีส่วนประกอบของดินที่แตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะคะตอนนี้วุ่นวายมากเลยบ๊ายบายค่ะ